สวัสดีค่ะ แล้วก็มาถึงปฏิบัติการวันที่สามกันแล้วนะคะ วันที่สามของหนังสือ The Magic ซึ่งแปลว่าเวทมนต์นั่นเองนะคะ ของ Rhonda Byrne ค่ะ ที่วันนี้นะคะณชาในเพจนะคะณชานางฟ้าออนไลน์ก็อยากจะนะคะนำพาทุกๆคนนะคะ มีชีวิตที่มหัศจรรย์ไปด้วยกันใน ยี่สิบแปด วันนี้นะคะ วันนี้ก็มาถึงวันที่สามแล้วนะคะ ใครที่ทำตามนะคะ สองวันแล้วนะคะ ก็ขอให้นะคะมีชีวิตที่มหัศจรรย์ค่ะ มาดูนะคะว่าปฏิบัติการวันที่สามนะคะ Rhonda Byrne นะคะ เขียนว่าให้เราทำอะไรค่ะ ปฏิบัติการวันที่สามนะคะ ก็คือความสัมพันธ์อันมหัศจรรย์ค่ะ ความสัมพันธ์อันมหัศจรรย์นะคะ ให้ทำอะไรคะ ก็คือนะคะ ให้ทำนะคะ โดยการปฏิบัติการมหัศจรรย์วันนี้นะคะ ก็คือการสำนึกรู้คุณคนอื่นนะคะ ในแบบที่พวกเขาเป็นนะคะ แม้ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณดีอยู่แล้วค่ะ ปฏิบัติการนะคะ เช่นนี้นะคะ ก็จะช่วยให้เกิดสิ่งที่วิเศษและก็มหัศจรรย์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ด้วยทุกสิ่งที่เรานะคะพบในตัวของพวกเขานะคะ ก็เราจะต้องรู้จักสำนึกรู้คุณค่ะ ปฏิบัติการในวันนี้นะคะ Rhonda Byrne นะคะ ให้เราเลือกคนที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดที่สุดมาสามคนค่ะ ให้เลือกนะคะ คนที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดมากที่สุดสามคนค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ นำนะคะ สามคนนี้นะคะ อาจจะเป็นพ่อกับแม่เรา ลูกเรา ภรรยาหรือเพื่อนของเราก็ได้นะคะ แล้วก็เพื่อนที่ดีที่สุดเลือกมาเลยนะคะ เพื่อที่จะสำนึกรู้คุณค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราต้องมีรูปถ่ายของเขาค่ะ ซึ่งนะคะ ณฉันเลือกไว้แล้ว สามคน แต่ว่าตัวอย่างนี้นะคะ ณฉันมีรูปถ่ายแล้วนะคะ หนึ่งรูปนะคะ เป็นเพื่อนที่ช่วยเหลือ support มาโดยตลอดเลยนะคะ ทั้งด้านกำลังใจแล้วก็อื่นๆนะคะ ณฉันเลือกมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นมีภาพถ่ายของเขาแล้วนะคะ ก็ให้นำภาพถ่ายนะคะของเขาค่ะ แล้วเราก็เขียนสิ่งที่รู้สึกสำนึกรู้คุณค่ะ ห้าสิ่งสำหรับคนที่เราเลือกมาแล้วนะคะ เขียน ห้าสิ่งนะคะ โดยตัวอย่างนะคะ ก็คือขอบคุณ ใส่ชื่อของเพื่อนนะคะ ที่สิ่งที่ขอบคุณเขาค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ชีวิตที่มหัศจรรย์จะเกิดขึ้นนะคะ ลองไปทำกันค่ะ